สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่วิดีโอวิเคราะห์ภาพรวม Bitcoin ประจำวันที่ 6 สิงหาคมนะครับ เมื่อวานนี้ราคาก็มีการปรับตัวปิดบวกขึ้นมาถือว่าดีเลยนะ ถึงแม้ว่าระหว่างวันเนี่ยจะมีการปรับตัวลงไปก่อนบ้างนะครับ เมื่อวานมีการเทขายลงมาทำ swing low อยู่ที่ประมาณ 37,000 กว่า 37,300 กว่านะครับ ก่อนที่จะดึงกลับขึ้นมาปิดบวกได้ ซึ่งก็เป็นการปรับตัวปิดบวกเป็นลักษณะของการจ่อเบรกแนวรับจ่อทดสอบแนวรับอีกรอบหนึ่งถือว่าโอเคนะแล้วก็เป็นการปิดบวกต่อเนื่องจากเมื่อวันซืนด้วยนะครับ ก็เป็นลักษณะของการ confirm ในเรื่องของ volume ที่ กลับเข้ามาในระยะสั้นนะตั้งแต่มีการสะสม bullish divergence ที่เราดูกันไว้นะครับแล้วก็ปิดบวกขึ้นมาเมื่อวานนะครับ รวมถึงการเมื่อวันซืนแล้วก็รวมถึงการปิดบวก confirm อีกรอบหนึ่งก็คือเมื่อวานนี้นะครับว่าเอ้ย ช่วงนี้นะครับมันมี volume ในฝั่งแรงซื้อเนี่ยกลับเข้ามามากขึ้นนะครับเพราะงั้นเนี่ยการปิดบวกต่อเนื่องใน 2 วันที่ผ่านมาก็ยังทำให้ภาพรวมในระยะสั้นเนี่ยยังมีลุ้นในเรื่องของการกลับขึ้นไปทดสอบ เนี่ยกลับขึ้นไปมีลุ้นเรื่องของการเบรกแนวต้านอยู่ตอนนี้มัน test อยู่นะครับตอนนี้ก็คือเป็นลักษณะของการ test แนวต้านอยู่ ถ้า break high เดิมได้นะก็คราวที่แล้วอยู่ประมาณ 42,000 ใช่ไหม มองว่าถ้าวันนี้ปิดบวกได้ต่อเนื่องนะครับหรือมีปิดบวกเกิน 42,000 ไปได้เนี่ยก็ยิ่งทำให้เป็นลักษณะของการ confirm นะครับการ เบรก แนวต้านขึ้นไปได้อีกนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะไปต่อได้มากขึ้น เนื่องจากว่าการย่อตรงนี้จะเป็นลักษณะของการปรับฐานยก low ขึ้นมาทันทีนะครับ ก็จะเป็นลักษณะของการ ทำ higher low นะครับ ก็เป็นการฟอร์มตัวโครงสร้างในแนวโน้มระยะกลางเนาะนะครับแล้วก็ถ้า break high ไปได้ก็จะเป็นการ break high เดิมไปทำ higher high นะครับก็จะทำให้ภาพรวมดูดีขึ้นนะครับ โอกาสที่จะไปต่อก็มีมากขึ้น เพราะว่าถ้า break high เดิมไปได้ด้วยการยก low ขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับผมมองว่า potential ในการกลับเข้ามาในฝั่งของ volume ในฝั่งแรงซื้อเนี่ยก็จะมีมากขึ้นนั่นเองนะครับผม ก็โดยรวมนะครับ โดยรวมตอนนี้เบื้องต้นในระยะสั้นเนี่ยจากการที่มัน rebound ขึ้นมานะครับ เราจะเห็นว่า แนวรับเฉลี่ยในระยะสั้นเนี่ยมันมีการปรับตัวขึ้นมานะครับ อยู่เฉลี่ยกันแถวๆประมาณ 37,600 แล้วกันนะ ผมตีกลมๆให้เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยจะเห็นได้ว่าเนี่ยเมื่อวานมันมีเปิดช่วงเช้ามาเนี่ยมันมีการเทขายลงมาก่อนนะหลังจากที่ดีดขึ้นมาในช่วงวันซืนมาติดแนวต้านตรงเนี้ยนะ แต่ว่าพอดึงกลับมาไม่ถึงกับ break low เดิมมาก แต่แตะ low เดิมพอดีนะแล้วก็ดีดกลับขึ้นไปได้เลยนะครับ เพราะงั้นมองว่า โดยเฉลี่ยแนวรับโดยเฉลี่ยในระยะสั้นเนี่ยจาก 36,000 ที่เราดูกันไว้เนี่ยอาจจะขยับขึ้นมาอยู่แถวๆประมาณ 37,600 โดยประมาณเนาะ นะครับเผื่อๆไว้นะครับเพราะงั้นผมมองว่าถ้า วันนี้ ยังเบรกไปต่อไม่ได้นะครับ เริ่มย่อหรืออะไรก็ตามเนี่ย แต่ยังไม่หลุดไปต่ำกว่า 37,600 เนี่ย ผมมองว่าโอกาสที่จะ ไปต่อก็ยังมีอยู่เนาะไม่น่าเป็นกังวลอะไรเท่าไหร่นะครับ ช่วงนี้ก็ระยะสั้นก็ เป็นลักษณะของการจบในเรื่องของการปรับ correction ปรับฐานในภาพรวมระยะสั้นไปแล้วนะครับเนี่ยก็มีการปิดบวกกลับขึ้นมานะครับทำ low ที่สูงขึ้น เพราะงั้นโดยรวมผมให้น้ำหนักนะครับสำหรับวันนี้ก็ยังมองว่ายังมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นไปต่อได้อยู่ ถึงแม้ว่าในช่วงเช้าจะมีแรงขายเข้ามาบ้างในระยะสั้นนะครับ แต่ว่าก็เดี๋ยวรอดูกันจนจบวันแหละนะครับ ก็มองว่า ใครที่จะหาจังหวะ sell ตรงนี้ก็ ระวังหน่อยแล้วกันเพราะมันมีvolume ดันกลับเข้ามาปิดบวก 2 วันแล้วนะ เพราะงั้น potential เริ่ม momentum เริ่มโยกกลับไปในฝั่งของ bullish momentum ในแนวโน้มระยะสั้นนะครับ อาจจะมีการดีดสู้กันต่อขึ้นไปได้นะ นอกจากว่ามีการ reject ลงมาอีกสักรอบแบบปิดแท่งเป็นปิดลบ cover แท่งเมื่อวานได้อะไรเงี้ยค่อยหาจังหวะ sell ในระยะสั้นนะครับ ถ้าจะ sell ตรงนี้เลยไม่แนะนำถึงแม้ว่าจะเป็นลักษณะของการ sell ตรงแนวต้านก็ตามนะ แต่ volume มันมาในฝั่งของแรงซื้อนะ ก็ยังต้องระวังกันการปรับตัวขึ้นไป ส่วนใครที่จะมา buy ตรงจุดที่เป็นแนวต้านตรงนี้ก็แนะนำว่าให้ระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันก็ยังเป็นจุดที่สุ่มเสี่ยง ก็แนะนำว่ารอเบรกไปก่อนก็ได้จะได้ไปพร้อมกับ volume นะครับ จะได้เป็นลักษณะของการเทรดเข้าเทรดพร้อม volume ที่จะเข้ามาต่อ นะครับ ประมาณนี้ แต่ก็ยังไงก็แล้วแต่ก็ มันเป็นเพียงส่วนหนึ่งของมุมมองของผม ถ้าเพื่อนๆมีเทคนิคหรือมีจังหวะเข้าอีกแบบนึงก็สามารถเล่นไปได้นะครับ ไม่ได้ผิดอะไรนะครับ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยหน้าเทรดไม่เหมือนกันเนาะจังหวะการเล่นการเทรดมันต่างกันนะครับ เพียงแต่ว่ายังไงก็ฝากเรื่องของการคุมความเสี่ยงนะครับบริหารความเสี่ยงบริหาร position size นะครับดู risk per trade ดู drawdown อะไรกันด้วยแล้วกันนะครับผมก็ประมาณนี้ เพราะงั้นภาพรวมวันนี้ยังสรุปได้ว่ายังมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นไปต่อได้อยู่ แต่อาจจะต้องระวังนิดหนึ่งแล้วกันเพราะมันอยู่ตรงแนวต้านเนาะนะครับ เพราะงั้นเนี่ยถ้าเบรก high เดิมเกิน 42,000ไปได้นะครับ ก็จะทำให้ภาพรวมมีโอกาสที่จะไปต่อได้มากขึ้น แต่ถ้าปิดบวกได้แต่ยังไม่ break high เดิม ก็อาจจะต้องลุ้นๆกึ่งๆอยู่ แต่ว่าถ้าปิดบวกต่อเนื่องได้ก็ยังเป็นลักษณะของการ confirm ว่ายังมีโอกาสไปต่อได้อีกนะครับ ประมาณนี้เนาะอันนี้ก็เป็นภาพรวมมุมมองประจำวันนี้นะครับ ยังไงก็ถ้าเป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับผมเราเจอกันครับ สวัสดีครับ